นี้นะฮะ สยามวันนี้นะ
กันนะครับทีม CWA โอมวัฒน์นนท์กรพัฒน์เพิร์ธธนพลและชิมอนวาชิโนวิ
Let's go. Let's go.
เอาละครับเดอะสแน็คเซตบอลครับโอ้โหโดน pressing ครับจีโน่จีโน่ยังไงฮะจ่ายไป โอ้โหดูฮะ
ทีม GMM ครับพี่ฟุกแนะนำประกบพี่จีโน่ครับคนเดียว
ครับ จีโน่ครับ2ประตูเลย ต้องบอกต้องระวังจีโน่ครับจีโน่มาอีกแล้วครับจีโน่จีโน่จะลูก3แล้วณนนท์ล้มลงไปช่วยกันเคลียร์เพิร์ธจ่ายซิมอนแม่เราเบาไปหน่อยครับ ยกขึ้นมา
อันนี้กติกูอย่างเดียวครับผม
โอ้
ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ
ฮะ อ่ะณนนท์ตั้งฉายาให้หน่อยดิอ่ะ โอ้โดนอย่างนี้คิดไม่ทันเลย อ่ะ
ขอบคุณครับเพิ่มมาฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้ด้วย เร็ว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 
300เลย310เลย หมุนหมุนหมุน